วัสดีค่ะ
นี่ครับ
ต้องก้าวแก้มแก้มก็เดินแนวค่ะ
แก้มแก้มก้าว จำไม่ได้แล้ว
ไปไหนกัน
ไปนครนายก
ไป นครนายก
นครอะไรนะ ไปที่ไหนนะ
นครนายก
แล้วก็เดินเด็ก
นครนายก นครนา
นายก
นครนา
และนอนนายก
ไหนบอกน้องคอยสอนน้อง
นครนายก
นครนายก
แล้วไปทำอะไรกันนะคะ
ไปขับ ATV แล้วก็ไปไหนไม่รู้แล้วก็ไปเขื่อนแล้วก็
ไปเล่นน้ำตก
โอเคไปกินน้ำตก
ไปเล่นน้ำตก
อ๋อ โอเค
ค่ะว่าเดี๋ยวเจอกันนะครับ
ไป โอเคเดี๋ยวเจอกันที่นคร
นายก
นายก
ผมชอบเที่ยวช่วงฤดูฝน เพราะธรรมชาติในช่วงฤดูฝนสวยงามมากๆครับ ถนนทางเข้าน้ำตกคลองมะเดื่อไม่ได้ลำบากมากนะครับ อาจจะมีหลุมมีบ่อบ้าง แต่ก็สามารถขับรถผ่านได้อย่างสบายเลยครับ ผมไปวันอาทิตย์รถค่อนข้างเยอะเลยครับ คนเริ่มออกเที่ยวหลังจากที่รัฐบาลคลายล็อกดาวน์แล้วนะครับ ถนนก็ประมาณนี้แหละครับ อาจจะต้องขับช้าๆหน่อยนะครับ
ตอนนี้เรามาถึงที่
ที่ไหน
น้ำตก
น้ำตกสวนอะไร
สวน
ยายอ้อย
อ้อย
ป้าอ้อย
ป้าอ้อย
โอ้ได้เล่นน้ำสมใจแล้วโอ้ยเย็น เย็นชื่นใจไหมคะ
ชื่นใจพี่ค่ะ
โอ้น้ำ
ขาหนูจะปิวแล้ว
จะปิวแล้วเหรอคะ นี่ดูน้ำก่อนนะโอ้โหสวยมาก สบายอุรามากดูนี่
ก้าวลงมา ลงมาดิ
อย่านอนนะห้ามให้น้ำโดนหน้านะคะ มันไหลลูกมันไหล
นั่งเลยนั่งเลย
นู่นไปตรงโขดหินนู่นนะ ชวนปู่ไปนู่นนู่นลูกไป มาปู่มา โอ้ มันเดินยากอยู่นะ เออว่าไปเดินยากอยู่นะเนี่ย เดินลงมาเร็ว เดินมา มาเร็วๆอ้าวทุกคน วันนี้เรามีคอนเทนต์ทำอะไรนะบอกก่อน ทำอะไรกัน
เดินข้ามน้ำ
จะข้ามไปฝั่งนู้น พูดรีบๆตรงนู้นเลยนะ สู้ไหมสู้ สู้คู่ไหนจะไปถึงก่อนอย่าเพิ่งรอก่อนรอกรรมการก่อน ไปยืนให้คู่อยู่ระดับเดียวกันก่อนปูไปตรงนี้ ปูไปตรงนี้เผื่อเดี๋ยวหนูกันฝั่งนี้แก้มใสแก้มใสเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนแก้มใสห้ามลากปูนะ เข้าใจไหม
อันตรายอันตรายสุดเลย
เออแก้มใสห้ามลากปูเพราะว่าเดี๋ยวปูล้ม เอามาพร้อมเริ่มเริ่มเร็วค่อยๆไปนะอย่ารีบแก้มใสไปไหนเข้าไปทางนี้ <laughs> เอาเร็วเร็ว เร็ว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  แก้มใสอย่าลากปูนะเดี๋ยวล้ม ค่อยๆเดินค่อยๆเดิน ค่อยๆเดินมันมีก้อนหิน เอาค่อยๆเดิน ค่อยๆเดินเร็วเร็ว เร็ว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 โอ้ เห็นไหมมาได้มาได้ โอ้ย เอาเร็ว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  ใส่รอปูด้วย
ได้ดีมาก
รอปูด้วย
ช้า ช้า วิ่งวิ่งเข้าวิ่ง
เย้ ใครเข้าเส้นชัยก่อน ไม่ทันแอนพี่ก้าววิ่งเข้าเส้นชัยก่อนอันนี้ขากลับเราจะมาตัดสินกันอีกนะแต่ค่อยๆไปไม่ต้องรีบนะเข้าใจไหม
ใส่หุ่นละ
เราจะไปทางไหนกันดี
เอาทางไหน
นู้นหรือว่าไปทางนี้ ทางนู้นเหรอ ไปทางนู้นน่าจะโอเคนะ
อ๋อไม่แข่ง <laughs> เดินปกติดีกว่าไม่แข่งแล้ว โอเคไปเดินปกติก็ได้ไปเอารอปูกัน
รอก่อน
ปูยังไม่ได้ไปเดี๋ยวลอยแก้มใสเดี๋ยว ป้าเดี๋ยวลูกลงใส่หิน
แก้มใสอย่าเพิ่ง
อย่ารอปูก่อนเดี๋ยวปูล้มแก้มใสไม่เอาไม่เอาป้าไม่เอา แก้มใสไม่เอาเดี๋ยวล้มไม่เอาเก็บถอยกลับเลย ไม่งั้นเดี๋ยวเอาแก้มใสวางไว้ฝั่งนี้นะ เออกลับคนเดียวนะเดี๋ยวพี่ก็ไปก่อนนะพี่ก็ไปก่อน พี่ก็ไปก่อน เดี๋ยวพี่ก็ไปก่อนโอเคโอเค
เอามา
เดี๋ยว แก้มใสแก้มใส แก้มใสจะชนะแล้วก้าวไปแล้ว โอ้ยเดี๋ยวปู่ล้มแก้มใส
นี่มานั่งตรงนี้ก้าวนั่งแข่งกันตรงนี้ นั่งได้ นั่งกับฟ้าก่อน ดีๆไปนะ
โน่นโน่นฝั่งโน้นเขาถึงฝั่งแล้ว แก้มใสอยู่ที่ไหนนะตอนเนี้ย
น้ำตกค่ะ
จังหวัดอะไร
จังหวัดภูเก็ตค่ะภูเก็ตค่ะ
ภูเก็ต <laughs> ตอนนี้ทำอะไรอยู่ <laughs> ดู มันเอียง มันจะล้มแล้ว ลกกัน เอ้ยเดี๋ยวน้องปิว วันนี้ไปไหนมามั่ง
ขับ ATV
เป็นไงบ้างตอนขับ ATV
สนุกมากเลยค่ะ
เป็นครั้งแรกหรือเปล่า
ครั้งแรก
ไงมั่งครับทริปวันนี้สนุกไหม อาปูลาปูสนุกไหม
เปลี่ยนบรรยากาศเปลี่ยนพื้นที่กินข้าวสนุกมาก
ตากฝนตากแดดตากลม
โอ้
มาตรงนี้ดิมันไม่ตกหรอก
โอ้
อะไรอ่ะ
นั่นรับมีดตัวเอง้
โอ ยขี้เหร่จังเลย
หนูชอบน้ำที่นี่มากค่ะ มันใหญ่และเย็นมากเลยค่ะ
แล้วข้ามไป
ไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวมันกล้ามันไม่จับ
มันชอบแช่น้ำ ไปทุกคนไป
บ๊ายบายจบคลิป
จบคลิปแล้วกลับกรุงเทพกันค่ะ
เดี๋ยวบอกกล้องก่อนว่าจะกลับแล้ว
กลับแล้วนะคะหนาวมาก
หนาวมากบ๊ายบาย ปิดกล้องปิดกล้องปิดกล้อง
คลิปนี้เราลากันเพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดไลค์และกด Subscribe ช่อง Gaogam Gamgao ด้วยนะคะ ขอบคุณครับ